สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชพิธีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ในการพระราชพิธีสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ พระมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้ทรงพระสุหร่ายสรงน้ำพระพุทธรูปสำคัญต่างๆที่ประดิษฐานณหอพระสุลาลัยพิมาน ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ ทรงกราบ เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ และสรงน้ำพระบรมอัฐิ พระอัฐิ ณหอพระธาตุมณเฑียร แล้วเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหตุ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูป พระสงฆ์ห้าสิบสามรูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีสงกรานต์ จบแล้วทรงประเคนภัตตาหารแด่สมเด็จพระราชาคณะ เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จ เจ้าพนักงานเชิญพระบรมอัฐิและพระอัฐิออกประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรและบนพระที่นั่งกงภายใต้ฉัตรขาวลายทองห้าชั้น ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมอัฐิแล้วทรงทอดผ้าคู่ พระสงฆ์สดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สงกรานต์เป็นภาษาสันสกฤตแปลว่าก้าวขึ้นย่างขึ้นซึ่งสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ทางราชการได้เปลี่ยนใหม่โดยกำหนดให้วันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่เพื่อให้เข้ากับหลักสากล อย่างไรก็ตามประชาชนยังยึดถือวันสงกรานต์ว่ามีความสำคัญจนถึงปัจจุบัน ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสงกรานต์ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้อำนวยการกองพระราชพิธีกราบบังคมทูลรายงานเครื่องราชสักการะที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานสำคัญต่างๆ แล้วเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระอุโบสถทรงพระสุรายและทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอพระคันธรราชทรงพระสุรายสงพระพุทธคันธรราชรวมถึงพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีที่หอพระราชกรมานุสรณ์และทรงพระสุรายสงพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์ที่หอพระราชพงศานุสรณ์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปทรงพระสุรายสงปูชนียสถานต่างๆภายในพระอารามอาทิพระศรีรัตนเจดีย์ซึ่งประดิษฐานพระพุทธเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระไตรปิฎกพระพุทธรูปเทพบิดรพระพุทธรูปบริวารตลอดจนเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอพระนาคทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอัฐิสมเด็จพระบวรราชเจ้าและทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์ทรงหลั่งทักษิโนทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกเป็นเสร็จการพระราชพิธีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ประกาศสำนักพระราชวังโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้มหาวิทยาลัยหลิงหนานจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาอักษรศาสตร์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อสดุดีพระราชพระเกียรติคุณ ในฐานะที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาความเจริญของประเทศไทยในด้านต่างๆ อาทิ การศึกษา สาธารณสุข ศิลปวัฒนธรรม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รวมทั้งทรงมีบทบาทโดดเด่นในการสนับสนุนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีน นอกจากนี้จะทรงแสดงปาฐกถาชุดเอกอัครราชทูตเบอร์ตันเลวินในหัวข้อเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยจีน รวมทั้งความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านและสหรัฐอเมริกาตามคำกราบบังคมทูลเชิญของ ประธานสมาคมเอเชียศูนย์ฮ่องกง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกศูนย์ศูนย์ เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันจันทร์ที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกสามเก้า เสด็จพระราชดำเนินกลับยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพุธที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ประชาชนจำนวนมากไปชมความสวยงามของพระเมรุและภูมิทัศน์ที่เปิดให้ชมเป็นวันที่ห้าโดยตลอดทั้งวันที่บริเวณท้องสนามหลวงยังมีประชาชนทั้งจากกรุงเทพมหานครต่างจังหวัดและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมและงานประดับตกแต่งชั้นสูงของพระเมรุและอาคารประกอบรวมถึงภูมิทัศน์โดยรอบที่ใช้ในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ในการเข้าชมแต่ละวันนอกจากจะได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วยังจะได้รับความรู้เกี่ยวกับโบราณราชประเพณีของการจัดงานพระราชทานเพลิงพระศพของเจ้านายชั้นสูงรวมถึงพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีที่ทรงมีต่อประชาชนและประเทศชาติโดยวิทยากรจากกรมศิลปากร ที่ที่ผ่านมามีผู้สนใจเข้าชมแล้วประมาณ หนึ่งแสนคน ทั้งนี้กรมศิลปากรไม่มีการให้บริการถ่ายภาพบริเวณพระเมรุตามที่มีการแอบอ้างจึงขอให้ประชาชนอย่าได้หลงเชื่อ
จบข่าวในพระราชสำนักครับ ช่วงต่อไปกลับมาติดตามชมเก็บตกจากคุณนิธินาถราชนิยม สำหรับค่ำนี้คุณปิยณีเทอมพรและผมชาญชัยกายสิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ